ทีนี้ก็เป็นขั้นตอน วิธีการทำของผมเอง เราก็ไม่ได้ใช้ช่างมืออาชีพเนาะ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะครับ เดี๋ยวเราจะหมุน มันจะมีร่องตรงกลางอยู่นะครับ เราก็จะหมุน นี่ครับ ให้มันตรงกับ รู น็อตสเตอร์นะครับ สเตอร์เดิมนะครับ ตรงรุ่นนะครับ ของศูนย์เลยนะครับ เป็น สามสิบเจ็ด ฟันนะครับ คีมปากแหลงแล้วก็บีบเข้าไปครับ โอเคครับ แค่นี้ก็ล็อกโซ่เสร็จเรียบร้อยครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่อง เหน่งรัฐการทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนชุดโซ่สเตอร์นะครับ ของเจ้า Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวนี้ของเรานะครับ แล้วก็ใช้งานมาพอสมควรแล้ว นะครับ โซ่เริ่มมีอาการหย่อนแล้วก็ดังนะครับ เบิกศูนย์มานะครับ ก็ ชุดโซ่สเตอร์ ตัวยางกันกระชากนะ เราก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับ เพราะอาอายุรถเราเนี่ยสี่ปีแล้วนะครับ เราเปลี่ยนสเตอร์มารอบหนึ่งแล้วนะ อันนี้เป็นสเตอร์ชุดที่สอง นี่เป็นชุดที่สามนะใช้กับเป็นสเตอร์เดิมสเตอร์แท้นะครับผมของศูนย์ Honda นะครับ ตัวนี้เป็นสเตอร์หน้า สิบสี่ ฟันนะครับ สเตอร์หลัง สามสิบเจ็ด ฟันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวล็อกสเตอร์หน้านะครับ แล้วก็พร้อมน็อต ตัวล็อกโซ่นะครับผม นี่ก็เป็นโซ่ของเรานะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูกันแล้วกันตอนเปลี่ยนนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เบิกศูนย์แท้นะครับผม อุปกรณ์ของเราก็จะมีประแจ แล้วก็ โซ่แน็กนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะถอดฝาครอบสเตอร์ออกก่อนนะครับผม ฝาครอบสเตอร์หน้าใช้ ประแจตัว T นะครับ เบอร์แปดนะครับ ไขออกเนาะ ครับ โอเค แล้วก็ตัวจะมีด้านล่างอีกตัวหนึ่งนะครับผม อ่ะ เสร็จแล้วแล้วก็เอาฝาครอบออกมาครับ โอ้โห สภาพฝาครอบเรานะครับ ก็เช็ดทำความสะอาดนิดหน่อยเนาะ โอเค วางไว้ก่อน ต่อไปนะครับ เราจะมาถอดฝาครอบโซ่นะครับ เราก็จะใช้ประแจตัว T เบอร์สิบครับ มีน็อตสี่ตัวนะครับตรงนี้ ไขออกให้หมดครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็ฝาครอบโซ่ออกนะครับ นี่ ค่อนข้างที่จะ สนิมก็ขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่า เราขับรถลุยน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าเกียร์ไว้นะครับ ตอนถอดพวกชุดสเตอร์ ครับ มันจะได้ทำให้เราไขน็อต นะครับ ง่ายขึ้นนะครับ น็อตสี่ตัวสเตอร์หลังนะครับผม ขีดไปเลย เป็นเบอร์สิบสองนะครับผม เดี๋ยวเราจะคลายข้ามสลับฟันปลานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาถอด น็อตสเตอร์หน้ากันนะครับ น่าจะเป็นบล็อกเบอร์สิบนะครับผม ไขเลย โอเค หมุนไปครับ หมุนถอยหลังไปนะครับ พอเราขันไปข้างหน้าเกียร์ที่มันเข้าอยู่มันก็จะล็อกไว้นะครับ โอเค เสร็จแล้ว นี่ครับตรงโซ่นะครับ มันจะมีกิ๊บ นี่ครับ กิ๊บล็อกโซ่ตรงนี้อยู่ครับ เดี๋ยวเราจะใช้คีมปากแหลมนะครับหนีบดันโซ่ตรงนี้ออกนะครับผมหนีบไปเลยครับแล้วก็อ่าโอเคครับมันก็จะเลื่อนออก นะครับตัวนี้ อ่าเลื่อนออกแล้วเราก็ ถอดกิ๊บออกได้เลยครับ นี่ครับจะเป็นกิ๊บตัวนี้ครับ ตัว นี้ออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาคลาย น็อตล้อกันครับ นี่ครับคลายออกไปเลยครับ ทั้งสองข้างนะครับ เราจะคลายน็อตล้อนะครับ น็อตตัวผู้นะครับ จะจับด้วยเบอร์สิบสี่นะครับแล้วก็ตัวเมียจะ เป็นเบอร์สิบเก้านะครับผม อ่ะ แค่นี้ครับโซ่ก็ออกแล้วนะครับ นี่ก็เป็นวิธี ทำของผมเองนะครับเพราะว่าต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่ใช่ช่างนะครับก็คือ เราเป็นงาน ดี ไอ วาย แล้วก็งานฝึกทำเองนะครับผม นี่ครับโซ่เดิมของเรานะครับ เป็นของตาพระอาทิตย์นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาถอดล้อออกมาเปลี่ยนสเตอร์ใหม่กันนะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็เป็นขั้นตอน วิธีการทำของผมเองนะครับผมเพราะว่า เราก็ไม่ได้ใช้ช่างมืออาชีพเนาะ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะครับ นี่ครับ อ่ะดึงออกเลยครับ เอาออก ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นชุดยางกันกระชากตัวเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไป จริงมันก็ยังใช้ได้อยู่แหละแต่ว่าเราก็เปลี่ยนเพื่อความสบายใจนะครับ นะครับ ตัวสเตอร์นะครับเราก็ไขน็อตออกให้หมดนะ นี่ครับ ตัวเดิม ตัวเดิมของเราครับผม เป็นของตาพระอาทิตย์นะครับตัวนี้ นี่ครับขัดให้ สะอาดเลยนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาถอดสเตอร์หน้าของเรานะครับ เราก็จะใส่เกียร์ไว้เนี่ยหนึ่งเกียร์ นี่ครับ ตัวครอบสเตอร์หน้านะครับ ขยับขยับหน่อยนะครับ ออกมาแล้วนะครับสเตอร์หน้านะครับ ครับก็หลังจากที่เรา เช็ดทำความสะอาด ไปแล้วนะครับเบื้องต้นนะครับเราก็จะมาใส่สเตอร์ เดิมนะครับเป็นสเตอร์แท้นะครับ นะครับของทาง Honda นะครับเป็นตัวนี้นะครับ นี่ครับใส่ไปเลยนะครับ เปลี่ยนตัวล็อกสเตอร์ ไปเป็นชุดใหม่ให้หมดเลยนะครับ ตัวเก่าก็ยังใช้งานได้นะครับแต่เราก็จะเปลี่ยนไปยกเซตนะครับผมนะครับตัวล็อกสเตอร์นะครับ เราก็จะใส่เข้าไปนะครับ พอใส่ใส่ตามล็อกเข้าไปมันจะไม่ตรงนะครับเดี๋ยวเราจะหมุน มันจะมีร่องตรงกลางอยู่นะครับเราก็จะหมุน นี่ครับให้มันตรงกับ รู น็อตสเตอร์นะครับ แล้วเราก็จะเปลี่ยนน็อตใหม่นะครับ ของแท้ศูนย์นะครับ แกะน็อตสองตัวนี้มาแล้วนะครับผมแล้วก็ จะใช้ประแจตัว ที เบอร์สิบนะครับผม โอเค ใช้มือไขนะครับให้ตึงก่อน นะครับ แล้วก็เอา ประแจตัว ที นะครับ ไขเข้าไป โอเคเสร็จเรียบร้อยเหลือสเตอร์หลังครับผมเดี๋ยวเราไปใส่สเตอร์หลังกันเลย ก่อนที่เราจะใส่สเตอร์หลังนะครับ นี่ครับเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวบูชกันกระชากนะครับ อย่างตัวเก่ากับตัวใหม่ นะครับ เสร็จแล้ว เช็ดทำความสะอาดนะครับตามที่ เราพอใจได้เลยเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใส่ตัวนี้เข้าไป ใส่บูทเข้าไปด้วยนะครับ นี่ครับแล้วเราก็ใส่ไปเลยนะครับ ประกบไปเลยสเตอร์ ตัวใหม่ของเรานะครับผมสเตอร์เดิมนะครับตรงรุ่นนะครับของศูนย์เลยนะครับเป็นสามสิบเจ็ดฟันนะครับ วางไปเลยครับ อ่าโอเค น็อตสี่ตัวครับเดี๋ยวเราจะไขสลับฟันปลานะครับ ก็ต้องบอกว่าวิธีนี้เป็น วิธีของผมเองนะครับผมก็ ใครที่ ดูแล้วก็สามารถ เอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้นะครับสำหรับใครที่ทำเป็นอยู่แล้วก็เข้ามาแนะนำกันได้ว่าวิธีที่ผมทำทำถูกต้องหรือไม่นะครับผม ก็ ไม่ว่ากันนะครับผม วิธีใครวิธีมันนะครับเพราะต้องบอกก่อนเลยว่าผม ผมไม่ใช่ช่างโดยตรงนะครับผม ตัวนี้ขันแน่นได้เลยนะครับแล้วเราก็จะเอาเท้าล็อกครับ โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ใส่ล้อเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะ มาใส่โซ่กันเลยนะครับนี่ครับเราจะแกะกล่องเลย อ่า โอเคโอเค ใส่ไปเลยนะครับ โซ่แท้ตรงรุ่นนะครับของเราแทบ จะไม่ต้องตัดโซ่เลยนะครับนะ เราจะมาใส่กิฟล็อกโซ่ กันนะครับตัวนี้ ดึงมาเลยครับเหมือนเดิมนะครับ คล้องไปนะครับ ตัวนี้ก็คล้องมานะครับหันโลโก้ออกนะครับมันจะมีโลโก้ของคำว่า ดี ไอ ดี อยู่ หันโลโก้ออกนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ครับกิฟตัวนี้ โอเค กิ๊บตัวนี้นะครับ เราก็จะใส่เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปนะครับ จับไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะใช้ นะครับ ครีมปากแหลมนะครับผม ครีมปากแหลมแล้วก็บีบเข้าไปครับ โอเคครับ แค่นี้ก็ล็อกโซ่เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วเราก็ มาตั้งโซ่กันนะครับผม เราตั้งให้ตึงก่อนนะครับ เราค่อยขันน็อต ล็อกล้อนะครับ ครับก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ การเปลี่ยนโซ่สเตอร์นะครับ ด้วยตัวเองนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็อะไหล่ก็จะเป็นอะไหล่เบอร์ศูนย์ทั้งหมดนะครับผม นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามนะครับ ตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ในการเปลี่ยนโซ่สเตอร์แท้ทั้งหมดของ Honda นะครับผม อะไหล่เบิกศูนย์แท้ๆนะครับผมก็ใช้เป็นสเปคเดิมโรงงานนะครับผม ก็เหลือแค่ใส่ฝาครอบโซ่แล้วก็ฝาครอบสเตอร์หน้านะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เลยแล้วกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณสมาชิกทุกคนที่ติดตามรับชมครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ นี่ครับ